สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Chanel วิถีเด็กใต้ครับ คลิปนี้ผมจะพามาทำสมุนไพรกันครับ ก็ ไม่ได้เอาไว้ให้คนกินนะครับ แต่ว่าผมจะทำสมุนไพรให้นกครับ ก็ เอาจริงๆแล้ว มันก็มีแล้วนะคลิปแบบนี้นะครับ แต่ว่า คือผมอยากจะทำอ่ะใช่ไหม คือแบบมันอาจจะเหมือนคนอื่นนะครับ แต่ว่า ก็ ทำเพื่อให้เตือนตัวเองด้วยนะครับ ก็ ผมไม่เคยลองนะ แต่ว่าที่ผมทำก็เพราะว่าผมแค่อยากจะลองดูนะครับ ว่ามัน เหมือนที่เขาบอกในคลิปหรือเปล่านะครับ ว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็ ผมไม่ค่อยจะเชื่อใครเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองหรือว่า ไม่ได้เห็นกับตาตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะทำอะไรครับวันนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็น ตะไคร้ แล้วก็ น้ำ เปล่า น้ำสะอาดๆนะครับ วันนี้ผมจะมา ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำตะไคร้นะครับ ให้นกอาบนะครับ แล้วก็ เอาให้มันกินด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ มาต้มน้ำก่อนนะครับ ก็ โห นี่ บ้านผมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สะอาดครับ เตาผ่านการใช้งานมาจากสงครามโลกครับ ไม่มีปัญหาครับก่อนอื่นนะครับ ก็ เราก็ต้องตั้งน้ำก่อนครับ ให้เดือดนะครับ นี่ตอนนี้ ตอนนี้หนูทดลองเรากำลังปล่อยกรงบินอยู่นะครับ แต่ยังไม่ทัน แต่ยังไม่ทันได้อาบน้ำนะครับ กำลังกำลังปล่อยกรงบินอยู่ ครับวันนี้เอามาทดลองกับหนูนะครับ <laughs> เอามาทดลองกับนกนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนี่ สากกระเบือยันเรือรบ โอเค เราได้สากมาแล้วเราก็ทุบเลย เอาตะไคร้มา ทุบเลยครับ นี่ ทุบเพื่อ ให้ ตะไคร้นะครับ มันสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพ นะครับ ได้มากขึ้นนะครับ ดีกว่าเราเอาไปต้มนะครับ ถ้าเอาไปต้มแบบนี้ตะไคร้ด้านในมันก็จะไม่ออกมาครับ พูดง่ายๆมันมันจะไม่ถึงของนะครับ เราก็ต้อง ทุบมันให้ละเอียดนะ จะดึงความสามารถของตะไคร้ออกมานะครับ ให้มันผสมอยู่ในน้ำ โอเค โอเค ได้แล้วเริ่มเริ่มหอมแล้ว เตรียมหามะนาวนะครับน้ำปลาน้ำตาลมาได้เลยนะครับ หอมแล้วนะครับจะทำต้มยำ หากันเลยครับ ก็ต้มไม่เดือดนะครับอุ้ยน้ำมันเยอะกว่าตะไคร้หรือเปล่า แต่ก็ได้อยู่นะครับเพราะว่าเราทุบทุบตะไคร้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาหนูทดลองนะครับนี่ หนูทดลอง ถามว่ามันช่วยเรื่องอะไร ที่ผมดูในคลิปแล้วก็จากที่เขาบอกมานะครับ จากที่ น้องๆทีมงานเขาบอกมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผม ฟังติดหูเลยนะก็คือช่วยในเรื่องอ่า อ่าไรนกนะครับ ที่อยู่ตามขนนะครับ ตัวไรนะครับของนกนะครับที่อยู่ตามขนนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเป็นด้านสุขภาพก็น่าจะเป็นอ่าพวกที่นกที่มัน อ่าเป็นเป็นหวัดนะครับเป็นพวกระบบทางเดินหายใจนะครับ นกที่มันมีอาการนะครับ พวกที่เป็นอ่าด้านระบบทางเดินหายใจนะครับ นะครับประมาณนั้นนะครับ ที่ผมสรุปมาคร่าวๆนะ แต่ว่าสำหรับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะมากกว่านั้นนะครับ คือนกตัวนี้ของผมมันก็จะมีอ่า นกมันก่อนหน้านี้มันไม่คุ้นนะครับ อ่าคือ จมูกมันนะครับเป็นแผลนะครับแล้วก็มันจะเป็นเหมือนขาวๆนะครับขนมันขึ้นยากนะครับผมผมคิดว่ามัน ก็คือมันเป็นขี้กากนะครับ คือผมต้มน้ำตะไคร้มานะครับก็เพื่อจะช่วย คิดว่านะครับช่วยลดอาการคันของนกได้นะครับ ตรงที่มันเป็นขี้กากของมันนะครับเป็นหนัง ขาวๆนะครับตรงที่ไม่มีขนครับนี่ ครับ ผมสังเกตดูแล้วนะครับ ว่ามันจะเวลามันอาบน้ำนะมันชอบคันตรงบริเวณ หน้าผากมันนะครับตรงที่ไม่มีขนนะครับตรงที่เป็นขี้กากนะครับ ผมก็เลยวันนี้เลยต้มน้ำตะไคร้นะครับแล้วก็มีน้องนะครับ บอกว่า ช่วยดับกลิ่นนะครับ ตัวเมียนะครับคือนกเนี่ยมัน พาไปเที่ยวมาครับแล้วมันได้สาบได้กลิ่นสาบของตัวเมียนะครับ พอกลับบ้านมาปุ๊บนะครับ นกมันเกิดอาการ ลำนะครับ เกิดอาการบ้าตัวเมียนะครับมันได้กลิ่นสาบตัวเมียประมาณนั้นนะครับ นะ ผมก็เห็นน้องเขานะครับก็น้ำตะไคร้นะครับ ใส่นกอาบนะครับ ก็ไม่รู้ไม่รู้ได้ผลจริงไหมนะผมก็ไม่ได้ถามนะครับ แต่อันนี้ก็ เอามาอาบ ช่วยเหมือนกันนะครับเพราะตัวนี้มันเหมือนกับมันจะมีอาการนะครับ ติดคู่นะครับ ตัวเมียนะครับ แต่แต่ไม่ถึงกับลำนะไม่ถึงกับลำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ รอให้น้ำตะไคร้เดือดนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะอ่า ตรงหน้าผากมันนะครับจะเป็นแผลนะครับก็เกิดขึ้นจาก นกตอนนั้นยังไม่คุ้นนะครับแล้วก็มันก็บินเอาหน้าชนกรงนะครับ และทีนี้ ตอนนี้มันก็เริ่มจะคุ้นแล้วนะครับ แล้วก็แผลมันก็เริ่มจะหายแต่ว่า ตอนที่มันอาบน้ำนะครับผมสังเกตว่าเวลามันอาบปุ๊บมันก็เอา หน้ามันนะครับ ชอบมาถูกับไม้นะครับ เหมือนมันคันนะครับ นะครับ ตรงที่เป็นขี้กากตรงที่ขนยังไม่ขึ้นนะครับ นะ แต่นี่ก็เริ่มดีแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เคยอาบกับน้ำตะไคร้นะครับ หน้ามันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีนิดหน่อยนะครับมันยังคันอยู่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะครับน้ำตะไคร้นะ โอเค ก็ ไว้ ผมก็ทำ ทำวิธีนี้ครั้งแรกนะครับต้มน้ำตะไคร้นกอาบเนี่ยครั้งแรกนะครับ ก็ มีคนแนะนำมาเยอะแล้วนะครับแต่ผมไม่เคยลองนะครับ พอดีว่า เวลาจะหาใช้ตะไคร้นะครับหายากนะครับ ไอตอนที่เราจะไม่ใช้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนะครับ แต่เวลาจะหาใช้เนี่ยหาตะไคร้ยากมากนะครับ หน้าจมูกมันจะเป็นแผลไหมครับ อ่า มันคันนะครับ ก็วันนี้ก็พาไปแข่งแล้วนะครับก็ ไม่ไม่ไม่ติดนะครับ ไม่เข้ารอบนะครับ นกผมพาไปครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่มันไม่มีอาการนั่งเกา นะครับบนราวนะครับ แต่ว่ามัน พาไปครั้งแรกมันก็ไม่ไม่ชินนะครับมันยัง มันยังไม่ชินกับ นกเยอะๆนะครับแต่ก็จะแต่งไปเรื่อยนะครับ ก่อนอื่นก่อนนะครับก่อนอื่นก็ต้องทำให้ อ่าขนจมูกของมันนะครับขนตรงหน้าผากมันนะครับ หายดีก่อนนะครับ ก็แต่งไปเรื่อยนะครับตัวนี้ นี่ เราจะใส่นกอาบนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับ ว่ามันจะลงอาบน้ำตะไคร้หรือเปล่านะครับก็เป็นการอาบครั้งแรกของมันเหมือนกันนะครับ หนูทดลองนะครับตัวนี้หนูหนูทดลอง <laughs> แต่ว่าผมดูในคลิปแล้วมันก็มีหลายคนที่ว่าต้มน้ำตะไคร้อาบนะครับสูตรเขาเรียกว่า ยาโบราณนะครับสูตรโบราณนะครับก็มีสมุนไพรหลายๆอย่างนะครับที่ยังไม่เคยเอามาลองใช้นะครับ ก็ดีกว่า ถ้าดีกว่าคนที่ว่าเลี้ยงนก งบน้อยๆนะครับหรือว่า หาซื้อยาดีๆนะครับ ไม่ค่อยได้นะครับ ก็ ลองใช้สมุนไพรบ้านๆดูนะครับ เผื่อมันเผื่อมันดีกว่านะ เผื่อมันดีกว่ายาที่เราไปซื้อนะ ลองดูนะครับ แต่มันคงไม่ไม่เห็นผล ตอนใช้เลยนะครับ มันอาจจะไปเห็นผลระยะยาวนะครับ ก็คอยดูไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่า มันได้อาบน้ำแล้วอ่าน้ำตะไคร้นะครับ แล้วดูแล้วมันร่าเริงสดใสนะครับ อาการแบบดีขึ้นนะครับ อ่าสดขึ้นนะครับ ก็ จะทำให้มันทุกอาทิตย์นะครับ แต่อย่าอาบให้มันบ่อยนะครับ ไม่ดีนะครับ เดือดแล้วนะครับ เริ่มเริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ เห็นไหมน้ำน้ำมันจะออกเป็นสีเหลืองๆแล้วนะครับนะ แต่เกิดว่าต้มไปทั้ง ทั้งต้นนะครับ ไม่ไม่ทุบมันนะครับ น้ำมันจะไม่ค่อยออกสีเหลืองนะครับ นี่ สมุนไพรเริ่มจะออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม ออกสีเหลืองๆแล้วครับ โอเค เดี๋ยวก็ได้นะครับ นี่จากนั้นเราก็ หาผ้าสะอาดมาสักหนึ่งผืนนะครับ นี่ก็คือกรองน้ำนะครับ เอามวลสารมันออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่มวลสารมวลสาร รู้สึกว่าภาพนี้มันจะคุ้นๆนะครับ วิธีกรองน้ำครับ วิธีกรองน้ำรู้สึกมันจะคุ้นๆมากเลยนะครับ เหมือนทำกับอะไรสักอย่างนะครับ โอเค โอ้ร้อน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  <coughs> เอา ไปตั้งทับผ้าซะแล้ว โอเคเราได้น้ำมาแล้วนะครับอุ้ยเต็มเลย จากนั้นนะครับเราก็พาน้ำไปแช่เย็นเลย นี่เอากระมังสักลูกนะครับนี่ แช่เย็นนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำไปก่อน <coughs> นี่ เปิดน้ำใส่ไว้ให้มันเย็นๆนะครับอืม โอ้โหร้อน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  โอ้ยไม่รู้ว่ามันจะลอยหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนน่าจะไม่ลอยนะ เออ <coughs> เฮ้ย ผมรู้สึกว่า วิธีการกรองน้ำวิธีแช่น้ำรู้สึกมันจะคุ้นๆนะครับแต่ว่าเป็นไรครับอันนี้เราทำให้นกนะครับ แช่น้ำครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะรอให้น้ำเย็นนะครับแล้วก็ เอาไปให้นกอาบนะครับแล้วก็ใส่ให้นกกินนะครับโอเคครับตอนนี้น้ำตะไคร้ของผมก็เย็นแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ ใส่ให้นกอาบแล้วเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะอาบหรือเปล่านะครับ มันอาจจะได้กลิ่นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะอาบหรือเปล่าครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลดีกับนกแน่นอนครับ นี่ตอนนี้ผมก็ ใส่ให้อาบเลยนะครับ นี่ตัวนึงครับ ใส่ให้กินด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่ให้กินด้วย พรุ่งนี้พาไปเที่ยวนะครับ นี่ ก็ ให้อาบแล้วก็ให้กินเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวนะครับลาวซ้อมนะครับ ไป ถ้าสมมุติว่าตัวไหนไม่ลงอาบนะครับ นี่เราก็ต้องใช้อันนี้นะครับ ฉีดให้มันก่อนนะครับ ก็ใส่น้ำตะไคร้ไว้นะครับ แล้วก็ฉีดพ่นให้มันนะครับ เดี๋ยวมันก็ลงอาบนะครับ เห็นไหมครับ ลงอาบแล้วนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ยอมอาบนะครับ ก็ฉีดให้เขาก่อนนะครับ ให้มันชินก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าฉีดแล้วบางตัวยังไม่ลงอาบนะครับ ก็ ใส่น้ำธรรมดาให้เขาก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดไปก่อนนะครับ ฉีดกับน้ำตะไคร้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำธรรมดาให้เขาอาบนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ